สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ การตรวจสอบนะครับชั้นข้อมูลแนวเขตการปกครองนะครับซึ่งกรมให้เรารายงานในระบบ Info ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้รายงานก็ให้รายงานนะครับ ไม่เกินภายในวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะครับสิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่งนะครับเมื่อบางท่านอาจจะรายงานไปแล้วนะครับแต่ไม่มั่นใจว่านะครับข้อมูลกรมจะสามารถดาวน์โหลดข้อมูลไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับ หรือบางท่านยังอาจจะไม่ได้รายงานนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องนะครับ เข้าไปยังเว็บของกรมส่งเสริมก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมานะครับที่ข้อมูลสารสนเทศนะครับ คลิก ระบบข้อมูลกลางอปทระยะที่สอง นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบนะครับ ใช้รหัสนะครับ info ของ ด้านที่หกนะครับ นะครับ นี้ผมได้ใช้ของ อบต.วัดสุวรรณนะครับ ไปในส่วนของด้านที่หกนะครับ ตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ บันทึกข้อมูลการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราก็จะได้เห็นหน้ารายงานนะครับว่าเรารายงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองหมวดที่สามแล้วก็หมวดที่สี่นะครับให้เรานะครับกดที่รูปดินสอแก้ไขตรงนี้นะครับกดคลิกเข้ามาดูนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับไปดูในส่วนของหัวข้อที่ ในส่วนของหัวข้อที่ ห้าจุดสอง นะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้หากเรารายงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นนะครับตรงนี้ว่า มีมีไฟล์ตรงนี้นะครับมีไฟล์อะไรแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ถ้าหากท่านใดยัง ไม่ได้ รายงานนะครับก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ให้นะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับไฟล์ก็จะดาวน์โหลดข้อมูลมานะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กดดาวน์โหลดนะครับแล้วก็จะขึ้น Error ตรงนี้นะครับก็แปลว่าไฟล์ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดไฟล์เข้าไปใหม่นะครับอัปโหลดข้อมูลเข้าไปใหม่นะครับซึ่งในการทดสอบนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ binary ออกมา binary นะครับออกมา ก็ไปดูในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ เราก็จะได้เห็นไฟล์ของแนวเขตการปกครองนะครับ ทุกนามสกุลนะครับที่แนบเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทดสอบได้เลยนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ การอัปโหลดข้อมูลนะครับ ส่งให้กรมส่งเสริมนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ